ศรัทธาล้นหลาม แห่ร่วมงานบุญสืบสานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม ประจำปี 2567 ครับ วันที่ 15 เมษายน 2567 ที่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงาม ได้เป็นประธาน พร้อมด้วยนางน้ำฝนถือคง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเขาพระงาม นางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางอารีเลิกสภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ได้ร่วมโครงการจัดงานสืบสานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม ประจำปี 2567 ครับ พระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลหรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อพระงาม ซึ่งสร้างมามีอายุครบ 112 ปี ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวตำบลเขาพระงาม เป็นที่เคารพกราบไหว้นับถือศรัทธา เป็นเอกลักษณ์ประจำตำบลเขาพระงาม ประชาชนตำบลเขาพระงามนะครับ จึงได้อัญเชิญรูปจำลองขององค์หลวงพ่อพระงาม มาประดิษฐานบนบุษบก ลากนิมนต์ไปตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆ ในเขาพระงาม เพื่อมุ่งหน้าไปสู่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร เพื่อให้ประชาชนนะครับได้ร่วมกันส่งน้ำพระเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง เทศบาลตำบลเขาพระงาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามประเพณีสงกรานต์ด้วยการยึดหลักการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ได้แก่กิจกรรมส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ กิจกรรมการเล่นน้ำสงกรานต์อีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรมของไทยในท้องถิ่น ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะและชุมชน ทั้งยังเป็นการรักษาวัฒนธรรมอันดีของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาพระงาม เทศบาลตำบลเขาพระงาม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ประเพณีอันมีคุณค่า ควรแก่การอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม ประกอบกับโครงการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจ ความศรัทธาของคนในชุมชนตำบลเขาพระงาม ร่วมกันชักลากบุษบก โดยมีการจัดรูปขบวนที่สวยงาม แสดงถึงความงดงามของประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยสำหรับเชือกที่ใช้ในการชักลากพระมีความยาว 99 เมตร โดยจัดงานขึ้นนะครับภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ต่อยอดประเพณี กระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่น เพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวทางประเพณีวัฒนธรรมในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ให้เยาวชนรุ่นหลังนะครับได้รู้จักและสืบทอดต่อไป ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร ศูนย์การทหารปืนใหญ่ ศูนย์การบินทหารบก กองบิน 2 กองคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบก วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากพี่น้องประชาชนตำบลเขาพระงาม ทุกหมู่บ้าน ทุกชุมชน ซึ่งประเพณีนี้มีความเชื่อว่าได้ร่วมกันชักพระจะเกิดอานิสงส์ผลบุญทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลและการทำบุญก็จะส่งผลบุญกุศลประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ประเพณีชักพระยังแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตของคน ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมตามประเพณี การแสดงถึงความพร้อมใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีชักพระหลวงพ่อพระงาม ให้เป็นที่รู้จักสืบต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันมหามงคลอีกครั้งหนึ่งของเทศบาลตำบลเขาพระงามครับซึ่งมีการได้จัดมีประเพณีไหว้พระประจำปี ซึ่งเป็นความร่วมมือของชาวบ้านประชาชนในชุมชนทุกหมู่เหล่านะครับให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งและปีนี้ ซึ่ง เมื่อ2 ปีที่แล้วเรามีการงดละเว้นมาเนื่องจากติดโควิดแล้วปีนี้เป็นปีแรกที่มีการจัดก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากครับและสร้างความ คลึกครื้นนะครับให้กับ
ครับ
ชาวบ้านเป็นอย่างดีและคิดว่าทางเทศบาลที่จัด คิดว่าทุกปีนะครับจัดดีทุกปี
อ่า
ครับครับครับสวัสดีครับชื่นใจครับชื่นใจครับ
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ อ๋อสาธุครับ
ดีครับอาจารย์ครับ
จ้าสวัสดี
อาจารย์เห็นนายกต้นมาตั้งแต่
ตั้งแต่ชั้นประถมแล้วค่ะสอนประมาณแต่เขาอยู่โรงเรียนเมืองใหม่ชะล้อรักรังสฤษดิ์แล้วค่ะ
ครับก็วันนี้กลับมารับใช้บ้านเกิดเป็นไงครับ
ดีใจมากครูภูมิใจกับการที่ได้มีลูกศิษย์ที่มีความเจริญก้าวหน้าณวันนี้แล้วก็ได้มาเติบโตมาจนกระทั่งได้เป็นหลักของ ราษฎรที่สามารถจะพึ่งพาได้
ครับ
แล้วก็ประเพณีสืบสานประเพณีการแห่พระครั้งนี้ นับว่าเป็นผู้นำที่มีนับที่เป็นบุคคลที่มีภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะน่าเป็นที่น่ายกย่องนับถือของ
ครับ
ชา
ตำบลเขาพระงาม
วตำบลเขาพระงามนะแล้วก็ในความเป็นครูครูก็ภาคภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้เป็นอย่างยิ่ง
กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ้านต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาน้องไม่ต้องสักทีโอ้
เสียงปรบมือให้กับพลังศรัทธาในครั้งนี้ด้ว
ค่อยๆผ่อนเชือกเดี๋ยวค่อยๆผ่อนเชือก
ย ค่อยๆผ่อนเชือกไปนะครับ
ของพี่น้องประชาชนชาวตำบลเขาพระงามนะครับไม่ได้เป็นประเพณีของเทศบาลละนะครับแต่เป็นประเพณีดีงามของพวกเราที่เราจะสืบสานกันต่อไปนะครับปีนี้เป็นปีที่ 11 การที่เรา จัดงานเนี่ยกิจกรรมโครงการต่างๆเนี่ยถ้าจัดประเพณีได้ต่อเนื่องเป็น 10 ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้ รับพรนะครับจากท่าน เจ้าวาดพระสงฆ์นะครับแล้วเรามารดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วยกันนะครับวันนี้เราเชิญท่านมา200 300 กว่าท่านนะครับเพื่อที่จะมาให้พรพี่น้องประชาชนนะครับเราจะมีโอกาสรับพรจากพระสงฆ์นะครับเราจะมีโอกาสรับพรจากผู้สูงอายุและที่สำคัญที่สุดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำบุญอยู่ในบาทใหญ่นะครับจะนำมาหาร10 หมู่บ้านแล้วบริหารจัดการให้ทุนการศึกษา ของคนในตำบลเขาพระงาม เราทำมาเป็นปีนี้ปีที่ 11 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเงินทำบุญทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่าน จะได้บุญหลายต่อเลยนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิตในการทำบุญกับหลวงพ่อพระงาม และเราก็ยังได้ทำบุญเป็นทุนการศึกษาให้กำลังใจกับเด็กๆในตำบลเขาพระงามนะครับ วันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราให้ความเคารพ รับนับถือทุกๆคนนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้กับท่านผู้สูงอายุนะครับ พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขนะครับ มีความเจริญ มีรอยยิ้มที่สวยงาม เปี่ยมด้วยรอยยิ้มในตลอดทุกๆวันนะครับ และขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยแบบไม่มีเหตุผลนะครับ เฮงเฮงรวยรวยสมความปรารถนากันทุกๆคน สุขภาพแข็งแรงนะครับ หายเจ็บหายป่วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านนายกต้นค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมา
ช่วยกันเฮได้ไหมครับไปไป วัน 2 เฮ ฮ่าฮ่า เป่าคุยแล้วพาเจ้าดุยเดินเต้นลมพาเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนาเขียวเหลืองเรื่องรองละข้าวรวงสีทอง